อาตมาขอน้อมนมัสการพระรัตนตรัย และขอต้อนรับโยมทั้งหลายเข้าสู่ธรรมเทศนา หัวข้อ กฎแห่งกรรมทำวันนี้ผลพรุ่งนี้ โยมทั้งหลายเคยตั้งคำถามหรือไม่ว่าทำไมบางครั้งเราทำดีแต่ยังไม่เห็นผลทำใจ ส่วนบางคนทำชั่วเพียงเล็กน้อยแล้วต้องพบทุกข์ในทันทีคำตอบอยู่ในกฎแห่งกรรมที่สอนให้รู้ว่า กรรมใดทำวันนี้ผลกรรมนั้นอาจให้เห็นผลพรุ่งนี้ ความหมายแห่งกรรม กรรมในพระพุทธศัพท์หมายถึงการกระทำทางกาย วาจาใจ ทุกการกระทำจะสะสมเป็นผลในอนาคต อาตมาขอยกหลักกรรมมาเตือนใจว่า กรรมใดใครทำนั่น ผลนั้นย่อมตกแก่ผู้นั้น ตัวอย่างผลกรรมทันใจ โยมเคยเห็นหรือไม่ว่า เมื่อพูดจาดีต่อผู้อื่น ย่อมได้รับรอยยิ้มทันที นั่นคือทานกรรมให้ผลในชั่วขณะ เช่นเดียวกับเมื่อพูดจาร้ายก็อาจถูกโต้กลับด้วยความไม่พอใจในทันที นี่คือโทษกรรมที่ปรากฏทันตา วิธีสร้างกรรมดีให้ผลเร็ว หนึ่ง การให้ทาน ให้สิ่งของเวลาหรือความรู้ด้วยใจเมตตา ผลคือใจผ่องใสในทันที สอง การพูดจาดี สรรเสริญ ปลอบใจและให้กำลังใจผู้อื่น ผลคือบรรยากาศรอบข้างสดใส สาม การเจริญสติ รักษาความตั้งมั่นในลมหายใจ ทำให้จิตสงบ ผลคือความผ่อนคลายของกายใจณปัจจุบันณขณะ เมื่ออาตมาตระหนักถึงกฎแห่งกรรม ย่อมรู้ว่าทุกการกระทำส่งผลเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว การทำดีในวันนี้ย่อมเห็นผลของความสงบ เบิกบาน และความสัมพันธ์ที่ดีในวันพรุ่งนี้ อาตมาขอเชิญโยมน้อมนำหลักกรรมดีมาประพฤติในชีวิตประจำวัน ทำวันนี้ผลพรุ่งนี้ให้ปรากฏด้วยตนเอง หากธรรมเทศนานี้เป็นประโยชน์ โปรดกดติดตามช่องรอบรู้ธรรมะ เพื่อรับฟังธรรมะสามนาทีตอนต่อไป สาธุ